สบายดีพี่น้อง เกม เกม หาแม่สบายดีไหมบัด สบายดีพี่น้อง จับเอาหยัง
ตั้งกล้องถ่ายเองวะนี่
ตอนที่เอาขายางออก
อายแล้ววะนี่ อะอยากออกมาสิบอกอายบอก โดย
ขาของมันของเก่ามัน
มันสูง
สึกของเก่า ปลา เพื่อเอาไปปล่อยปลาเค็ง
เอาไปใส่งานต่อ
ใส่งานต่อ
ลอยที่หมดที่ อย่า
ใส่บทดี อ่า
อ้ายเกอยากรีดวะเลิก
อ่า
โดยโดยป้า พอได้ลอยได้เด้อ
อ่า
เย็นบ่ล่ะ อยู่หันแหละลูก ไปเป็นของพ่อลูก สบายดีเพื่อนเนี่ย ดีมายืนอยู่หน้ากล้องพี่ลูก ฮะ เออเอาไว้ไปไปหากินไปหากินไป
เอา
โอน <laughs> ลูกชายเพิ่น
ไป
เอออย่าสิแกะ ไปเอง
ไปไปปล่อยปลาเค็งก่อน ไปปล่อยปลาเค็งก่อน ปลาไปไปไปปลา
เดี๋ยวลูกยาง ลูกชายเพิ่นก็ม่วนเฮ็ด
ย่างไปหาเมย์ไหม บายดีก่อน ตอนนี้เขาเกียมบ่อไว้ตั้งแต่รุ่นแล้วพี่น้อง นี่น้ำห้ากระใส่เลยเต็มมือนี่แต่ละมือหันประมาณครึ่งหนึ่ง แต่มือนี้ใส่ไปเต็มเลยอย่าปลาลง ปลาลูกสองถุง ปลาลูกสองถุงพี่น้องมือนี้ ไปย่าง ย่างลูกย่าง ไปเด้อไปเด้อ ไปไปไปหาแม่พอ เดี๋ยวมื้อนี้สิไปปล่อยปลาเข็งก่อน ซื้อปลาเข็งมาลง ไปเด้อไปเด้อ ปล่อยในสวงตอนแดงพี่น้อง ตอนนี้เตรียมบ่อไว้ ตั้งแต่เอาปลาขึ้น ประมาณอาทิตย์หนึ่งเตรียมบ่อ
ไปยากยาก
ตัวนี้ซื้อปลาเค็งเบิดเท่าไหร่วะสี่สี่ร้อยโตสี่ร้อยปลายโตย่างไปหาแม่ดู
สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนเด้อ อีหยังระวังตก สบายดีพ่อแม่พี่น้องหรอบ่ลูก โอ้ย ปลาเค็ง ได้หน่อยนะปีนี้ เดี๋ยวนี้มันบ่มีปลา
มาดิอยู่น้ำไม่เถา เกม
ป้าไอ้เกมบายดีพ่อแม่พี่น้องเนี่ย ได้เห็นพอ
บายดีดุ
บาย
บายดีพ่อแม่พี่น้อง
อ๋อ
แล้วหรอบ่
แก้ยาก
โหป่า เห็นปลาบ่ เขามัดดีหลาย
มัดแน่นหลาย
ปลาเค็งงวดนี้ก็ลงอยู่ประมาณสี่ร้อยโตเด้อพี่น้องเด้อสี่ร้อยหน่อยหนึ่งสี่ร้อยกว่าโต
ตัวมันน้อยหลาย
โตน้อยๆหนึ่งหรอก นี่เป็นบ่อเก่าของปลาดุก เปลี่ยนแทนเนาะส่วนนี้เอาปลาเค็งมาลงอยู่นี่แล้วเอาปลาดุกไปลง ลงบ่อใหญ่
ได้แล้วโดนขโมยอีกบ่จ้า
งวดนี้บ่มีขโมยหรอก
ระวังเด้อลูกเด้อ
เพราะว่ามันเข้าสู่ฤดูแล้งนะ เอ้ย มามาปล่อยปลาทำไมมา ใช้ปลาเบิ่งเนี่ย
นึก จะให้ดู
เห็นบ่
มันจะตัวน้อยแน่
บ่เห็นสำนักนี่
ตัวน้อย
ตัวหน่อยหลาย เดี๋ยวเด้อ อ่าปล่อยคอยปล่อยลงเด้อ ปล่อยปล่อยไอเกมปล่อยน้ำเน่
เดี๋ยวมาปล่อยปลาทำไม
นี่ตัวนี้เป็นปลาเข็งพี่น้องเอ้ย เอาลงเบิง เขาว่าราคามันสูงแฮง
สูงนิดนี่
พุ่นไปอยู่น้ำแม่พุ่น
เขาไปซื้อมาก็ยังสูง มันบ่ยอมลง มันสู่น้ำคือหยังไปเข่ง
เทลงโลดน้ำเบิดอ่ะ โอ้โหลงแล้วลงแล้ว ปลาเข็งครับปุ่นคางในถุงถุงมันได้นะ หวังว่าสิบ่ตาย
มันตัวน้อยหลาย
ยังมีขางอยู่บ่
บ่ปะนะ
เบิดแล้ว
อ้าวข้างอยู่
ยังขางอยู่ตัวหนึ่ง
เขาว่ามันสิทนบ่ ทน
ปลาเค็งมันทนดีแล้วไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
บ่มีหัวอาหารแจ่กเพิ่นได้อบัดนี้
นี <laughs> ลืมหัวอาหารสื่อหัวอาหารลืมหัวอาหาร มา
อ้าวบ่เห็นจักตัว
มันตัวหน่อยได้
ไปแล้ว
ไปไปแล้วไป
ไปปล่อยปลาดุกไป
ไปปล่อยปลาดุกบัด
อ่ะเก็บไปทิม เอาไปไว้ใช้งาน ย่างลูก ไปหลายมันเนี้ยแบบ
นี่มาดิมาเด้อ
ย่างย่างย่าง
ปล่อยไปยังปลาเค็งบ่
เก่ง
บุญหน่อยเถอะ
อยู่น้ำไม่เถาเพิ่นอยู่ ไปไปปล่อยปลาดุกไป
เอออยู่ความมันไว้
มันไหวปลาเค็งนี่ โอ้ยบืนเด้อเบิ่งจักเดือนนี่เดือนหนึ่งเนาะ
เออทำ
มาแล้วปีใหม่เฮากับ
เดือนสองเดือนสามเดือนสี่เออ
เออปีใหม่ก็เอาขึ้นนะ
ฝนตกเดือนตอนเดือนตอนปีก่อนปีใหม่ฝนตกตก
เออตกมันตกมาไป
ตกมากับบ่ลดนะ
มันร่นมันจึงบืนไปได้
มันลดเพราะว่ามันจะ
หลานกูยังคือน้องน่ะ
โดนบืนไป
หนองนั้นมันหนอง
ดีน้อย
มาลี
สบายดีนะลูก
ไว้ดีลูก
เยี่ยมจีเด้อบายบายบ่ฮะ
ถูแน่ลูกถู
ถูบ่ฮะลูกอีหลาถูก็งามเด้ออีหลายี่
บ้าเพิ่นเป็นหยังคือแดง
ถู
โอ้ยยุงกัดปากบ่
โอ้จะเป็นไห้
อืม
<coughs> ยุงกัดศพล่ะ
บ่ฮะลูก
หน่อไม้ฝรั่ง
ป่าอู้อีหลาก็เห็นป่า
ระวังหมดกัดเด้อ
ป่า
เอาต่อที่บ่อปลาดุกบัด
โอ้โอ้บ่ลูกน่ะอีเม็ดมาขายอุ้ยมันบินไปแล้ว
น้ำไข่อยู่มันเป็นน้ำบาดาลพี่น้องเอ้ย บ่อก็เตรียมไว้แต่โดนแต่ว่าน้ำบ่อยู่
ใครอยู่แต่ว่าเฮานี่ไม่ใครเลย หาไฟ
ตอนนี้ก็ได้ เปิดโซลาร์เซลล์ใส่เบิดมื้อแล้วก็โปมน้ำใส่น้ำ ก็ได้ไหลน้ำประมาณนี้คันมันเต็มแล้วมันสิบกลงบ่ได้หั้นนะพี่น้องก็ถือว่าเราใส่โซลาร์เซลล์แต่ละมื้อดูดลงบ่มีปัญหาคันมันเต็มเนาะ
แม่
เพราะว่าแต่ละเทื่อนี่บ่อย่างก็ไหลครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งมันก็
โอ้หมากนี่หมดกัดเด้
บกมื้ออื่นเช้ามาก็บกเบิด
อผมแม่
โอ้ยไข่ยากยาก
แม่นี่มากินนี่
ได้บ่
โตนลงไปยังมาถ่ายอยู่หลุม เอ็งกับเปียโตนมาถ่ายอยู่
<laughs> ว่า ได้แล้วได้แล้ว ตัวนี้ปลาดุก ประมาณสี่ร้อยบ่ประมาณสี่ร้อยตัว
ประมาณสี่ร้อยตัวน่ะเขาน่าจะตัวหกร้อยตัวเจ้าบ่เอา
อันนี้มันไปไง
ตัวนี้มันตัวใหญ่
ปลาดุก
ปลาดุก
โอ้เอาไปดุกใส่น้องนี่พี่นะ
เออ
เปลี่ยนน้องกันเนาะ
เน้นนักเพิ่นว่าดิ
นี่นักพี่เด้อเวลาเอาเอาเนี่ยขนาดนี้นี่
ฮอดยามปีใหม่ก็ปะให้น้ำมันบกนั่น
เอาขึ้นบาเดียว
เอาบาทเดียวไปแล้ว
แหละเอาขึ้นเอาขึ้นมาเดียวเลย
มาสื่อเธอโลสองโลบ่ได้แล้วนี่
เอาบ่ได้แล้วเทื่อละโลสองโล
โอ้ตัวใหญ่ก็มี
ถอกลงเบิด มันใหญ่แน่นะตัวนี้ก็ได้ได้หน่อย
เขาน่าจะตัวน้อยๆ
โอ้ยสามเดือนก็ใหญ่แล้วนี่คันเป็นเป็นน้อง
อืม
หนใหญ่
ใหญ่สิ
พอดีปีใหม่เดี๋ยวนะพี่พอดีสงกรานต์ ไหนเดี๋ยวนี้
อืม
ทงที่สองมัน
ต้องให้หละมันเพียงพออีก
หลับสบาย
ทงที่สอง
ตัวหกร้อยตัวก็มีเขาเป็นแบบตัวสี่ร้อย
ตัวหกร้อยตัวค่ะมัน มันสิน้อย
เออ
หน่อยดีอย่ามันอันอย่ามันตาย ตัวนี้มันใหญ่นี่
นี่เลยมันสิมานั่งเป็นป่าเลย
สิมานั่งเกลือปลาได้แต่ละมื้อบัด <laughs>
มันสิใหญ่น้ำลูกนี่แหละป่านี่เบิดแล้ว
โอ้ หมดแล้วบัดนี้
มาจะจอบดี
<laughs> หากินอาหารได้บัดนี้ บ่เผาเกลือมันหรอก
เข้าแคมผิดผิดติ่มอยู่แคมผิด
มันหากินอาหารเนี่ย ลงทุนไปเท่าไหร่งวดนี่
เจ็ดแสนปลาย
ใครแน่ อันนั้นเด้เฮาขายปลาดุกเลยเจ็ดแสน กับผู้ดีถึงซื้อหัวอาหารกับผู้ดีเบิดเจ็ดแสนพอดี
ย่างคันหัวหารเบิดอีกก็ซื้ออีกนี่
อืมแต่ว่า
อืม
ซื้อเบิดเลยพี่น้องขายปลาดุกเลยงวดก่อนเจ็ดแสนพอดีมาลงเท่านี้เบิดได้หัวอาหารสอบหนึ่ง เพราะอย่างหน่อยมันก็หลายเดือนปลายหาสองเดือน มันยังหน่อยอยู่ <laughs> แต่จะซื้อใหม่ลงทุนใหม่อีก สิได้ได้สิรูปงวดนี่คัน คันคนบ่รัก อยู่นี่คือสิบ่มีคนรักหรอกบัดนี้ เอ้า
ตัวหกร้อยพอดีบ่จักหนองมันใหญ่นี่
อืมคันโตหกร้อยซื้อมาใส่อีกเลย
สร้างมันใหญ่ไว้นี่
<laughs>
ฮะ
สร้างมันพอใหญ่ไว้น่ะแต่เทื่อมันน่ะมันบกแบบนี้ เอาเฮาหัก เอาจะรับหน้าบ่ได้เด้
ปิดคลิปเลยลูกปิดคลิปเนี่ย สบายดีพี่น้องอีกเนี่ย สบายดีพี่น้องอีกเนี่ย ไปไว้
งามงาม
น้ำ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 เนี่ย ไปพี่น้องได้เลยเด้อคลิปนี้บัดนี้ ไว้พอกันคลิปหน้าอีกเนาะ นี่ก็หน่อไม้ฝรั่งคือกันพี่น้องใหญ่ ใหญ่ลงมาจากกระสอบมาใส่กระถางไว้ พอได้กิน มันเดิมใหญ่แล้วอายุประมาณเจ็ดเดือนแปดเดือน อีก สามสี่เดือนก็เก็บกินได้พี่น้องเอาไปพอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ค่ะก้าวคำว่าสบายดี